วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการโกงค่าน้ำมัน เลี้ยวมาจากฟิวเจอร์นะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วเลี้ยวเข้าไปจะไปทางดรีมเวิลด์นะคะ จะมีปั๊มเป็นปั๊มตัวแรกเลย เป็นปั๊มที่ทันสมัยแต่อันเนี้ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นปั๊มของของบริษัท จะเป็นปั๊มที่ต้องเอาข้อมือที่ข้อมือไปตืดแล้วถึงจะเติมได้ ก็ไม่รู้เขาทำยังไงนะคะ เสร็จแล้วทุกทีเราไม่เคยดู วันนี้ก็ก็เลยลงไปดู พอไปดูปุ๊บเนี่ย พอลงไปถึงเด็กเขาคงตกใจเหมือนกัน ก็ไปยืนดู พอนั้นเราเติมหกร้อยใช่ไหมคะ เขาก็เขาก็บอก เอ้า อันนี้ล็อกหัวไม่ได้ บอก เฮ้ย ทำไมถึงล็อกไม่ได้ล่ะ ปกติปั๊มตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็ล็อก ล็อกได้ตรงที่ว่าราคาน้ำมันเท่านี้ สมมุติเราบอกหกร้อย คุณก็ล็อก สามารถจะล็อกเป็นหกร้อยได้ แต่เขาบอกว่าล็อกไม่ได้ ก็เลยว่ามันนึกถึงว่า เอ้ย สงสัยเมื่อก่อนเราไม่เคยลงไปดู พอมันตัดปุ๊บ อาจจะตัดห้าร้อยก็ได้ เราก็ไม่ได้ใส่ใส่ใจไงคะว่า อันนี้มันห้าร้อยหรือหกร้อย ยังไงก็ฝากนิดนึงนะคะ ใครที่ไปเติมน้ำมันน่ะ เขาก็มีวิธีที่จะโกงเรา โกงค่าน้ำมันเรา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีระบบป้องกันที่ดีหรือไม่ดียังไง แต่อันนี้เจอมากับตัวเองเลย ก็ ก็เลยอยากจะแชร์ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว สมัยนี้มันไม่มีแล้วล่ะที่มันจะล็อก ล็อกค่าน้ำมันไม่ได้ ก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีวิธีที่เขาจะโกงเงินเราจากค่าน้ำมันได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ